เด็กหญิง นิยาย
ภรรยาเจ้าชะตา บทที่ 62 ในช่วงตั้งครรภ์น้ำหนักของกวนหยูถิงลดลงด้วยซ้ำ นางมีอาการแพ้ท้องในช่วงแรกค่อนข้างมาก อาเจียนบ่อยครั้ง อาหารที่นางกินได้มีไม่มาก น้ำหนักจึงลดลงอย่างรวดเร็ว ราวกับจะกลายเป็นกวนหยูถิงก่อนที่จะแต่งงาน แม้หมอหลวงหลายคนจะยืนยันว่าร่างกายของนางและทารกในครรภ์ยังแข็งแรงดี แต่ฉูเฟิงเจ่าก็ไม่สบายใจ เขาเริ่มคิดว่าการปล่อยให้นางตั้งครรภ์ลูกคนที่สองเป็นความคิดที่ผิดพลาด ข้าสบายดี คนที่นอนอยู่บนเตียงเพราะแพ้ท้องหนักกลับยิ้มอย่างสบายใจ ท่านไม่ชอบหรือที่ข้ากลับมารูปร่างเหมือนเมื่อก่อน สามีที่นั่งเฝ้าข้างเตียงส่ายหน้า ข้าชอบเวลาเจ้าอวบๆมากกว่า มันเต็มไม้เต็มมือดี คนฟังหัวเราะ เดี๋ยวคลอดแล้วข้ากลับไปอวบ ท่านจะว่าข้าไม่ได้นะ สำหรับข้า เจ้ากินอิ่มนอนหลับได้ข้าก็สบายใจแล้ว ฉูเฟิงเจ้ายังไม่สามารถหนีออกจากฝันร้ายในคืนวันนั้นได้ เขาติดตามภรรยาอย่างใกล้ชิด ยิ่งอายุครรภ์มากขึ้น ความกังวลของเขาก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ครรภ์ของนางอาจไม่ใหญ่โตเท่าครั้งของเฟิงหวง เพราะควบคุมการกินอย่างดี แต่สามีก็เต็มใจที่จะจ่ายให้หมอมาประจำที่จวนหนึ่งคน ตั้งแต่อายุครรภ์เพียง7 เดือน ช่วงเวลานั้นเอง หวังลี่ถิงก็นำผ้าที่นางปักเสร็จมามอบให้ลูกศิษย์ของนาง ฮูหยินสกุลกู่ปักผ้าเพื่อเป็นเครื่องรางร้อยเชือกให้กวนอยู่ถิงห้อยคอเอาไว้ สามีเองก็สั่งไม่ให้นางถอดออกเด็ดขาด แม้ในยามอาบน้ำก็ตาม นางเชื่อฟังอาจารย์กับสามี เครื่องรางนี้ติดอยู่กับตัวนางตลอดเวลา หวังลี่ถิงลูบท้องของลูกศิษย์ ข้าหวังว่าเจ้าจะใจดีกับมารดาของเจ้ามากกว่าพี่ชายเจ้านะ การเคลื่อนไหวเล็กน้อยถือเป็นการตอบรับ กวนอยู่ถิงลูบท้องด้วยความรัก เขาต้องรู้สิเจ้าคะ กว่าข้าจะตั้งครรภ์เขาได้ ข้าต้องต่อสู้กับพ่อของเขามากแค่ไหน คุณชายฉูเข้มงวดเช่นนี้ ก็เพราะรักเจ้ามากนะ กวนหยูถิงพยักหน้ารับ นางรู้ดีว่าทั้งหมดที่เขาทำก็เพราะนาง ข้ารู้เจ้าค่ะ ได้ยินมาว่าวันนั้นหากไม่ได้สามีของอาจารย์ช่วยกับท่านปู่จับเขาเอาไว้ เขาคงจะพังประตูเข้ามาหาข้าในห้องคลอดแล้ว การคลอดของเจ้าครั้งนั้นน่ากลัวจริงๆ มันกลายเป็นบาดแผลในใจของเขา คนนอกรู้แค่ว่าเจ้าคลอดยาก ถึงมองว่าคุณชายฉูเป็นห่วงเจ้ามากเกินไป แต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างข้ารู้ดีว่ามันร้ายแรงแค่ไหน เวลานั้นนางเองก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร คิดได้แต่ว่าต้องขอเครื่องรางที่สามีพกติดตัวเอาไว้มาให้ชั่วคราว นางเดินเข้าไป ยัดผ้าปักชิ้นนั้นใส่มือที่ขาวซีด นางเองก็กลัวจนมือไม้สั่นไปหมด ข้าพูดตามตรงนะเจ้าคะ ว่าข้าเองก็กลัวเหมือนกัน นางสารภาพไม่เคยพูดเรื่องนี้ต่อหน้าสามี นางไม่กล้าบอกเขา แต่กล้าที่จะเล่าให้อาจารย์ฟัง ข้ารู้ว่าเฟิงเจ้าใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงา หลังจากที่ท่านพ่อท่านแม่ของเขาตาย แม้เขาจะมีท่านปู่ก็ไม่เหมือนกัน ข้าเองก็กลัว ท่านปู่แก่แล้ว ข้ากับเฟิงเจ้าก็ไม่แน่ว่าจะอยู่ไปได้นานแค่ไหน เกิดข้าเป็นอะไร เฟิงหวงจะได้ไม่เหงาเกินไป เจ้าจะไม่มีวันเป็นอะไร เพราะข้า ฉูเฟิงเจ้า และทุกคนที่รักเจ้า จะไม่มีวันปล่อยให้เจ้าเป็นอะไรไป เมื่อครรภ์ของกวนหยูถิงย่างเข้าเดือนที่9ทุกคนก็เตรียมพร้อม มีทั้งหมอและหมอทำคลอดอยู่ในห้องถัดออกไปพร้อมอยู่ตลอดเวลา ฉูเฟิงเจ้ากลัวเกินกว่าจะปล่อยให้ฉูเฟิงหวงอยู่ที่นี่ สถานการณ์วันคลอดอาจทำให้เด็กชายหวาดกลัว เขาจึงจงใจส่งบุตรชายไปที่จวนสกุลกวนเป็นการชั่วคราว ส่วนตัวเขาเองก็วางงานทั้งหมดแล้วใช้เวลาอยู่กับภรรยา กวนหยูถิงประคองท้องที่โตขึ้นมามาก นั่งที่โต๊ะมองสามีจัดการงานบัญชี ช่วงเวลานี้นางอยากจะอยู่ใกล้กับเขาตลอดเวลา หวงแหนมันราวกับสิ่งมีค่า ฉูเฟิงเจ้าเองก็ไม่ได้รำคาญที่จะอยู่กับภรรยาเช่นเดียวกัน นางต้องอยู่ในสายตาของเขาตลอด ไม่ว่าจะนั่งยืนหรือเดิน จะไม่ปล่อยให้นางคลาดสายตา ท่านคิดหรือยังว่าจะให้ลูกชื่ออะไร ยังไม่ได้คิด ทำไมยังไม่คิดอีก นางประท้วง ไม่ว่าถามกี่ครั้งเขาก็ตอบแบบนี้เสมอ ยังไม่รู้ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือชาย รอให้คลอดออกมาก่อนค่อยคิดก็ได้ ก็คิดเผื่อเอาไว้อย่างไรเล่า หญิงจะชื่ออะไร ชายจะชื่ออะไร แต่ข้าคิดว่าต้องเป็นบุตรสาวนะ กวนหยูถิงเอ่ยอย่างเอาแต่ใจ ฉูเฟิงเจ้าวางพู่กันในมือลง เงยหน้ามองภรรยา อะไรทำให้เจ้ามั่นใจ กวนหยูถิงลูบท้องกลมของตัวเอง เพราะว่านางไม่ดื้อเหมือนเฟิงหวงนะสิ ตอนท้องเฟิงหวงเขาดิ้นเก่งจนข้าเจ็บไปหมด แต่เด็กคนนี้ดิ้นเบาๆ ไม่ค่อยก่อเรื่อง ต้องเป็นเด็กหญิงที่เรียบร้อยแน่เลย ฉูเฟิงเจ้าหัวเราะพลางส่ายหน้า ยิ่งเป็นบุตรสาว ยิ่งไม่ควรเรียบร้อย เพราะนางจะต้องเกิดมาเหมือนมารดาอย่างเจ้าแน่นอน เขาใช้นิ้วเคาะหน้าผากภรรยาไปหนึ่งที ข้าจำได้ว่าท่านแม่ของเจ้าบอกว่าตอนเด็กๆเจ้าซนยิ่งกว่าพี่ชายเจ้าเสียอีก ดูอย่างเฟิงหวงนั่นก็ถอดแบบเจ้ามา บุตรสาวจะเรียบร้อยได้อย่างไร ภรรยาทำหน้ามุ่ย นางอาจจะงดงามเหมือนข้า แต่เรียบร้อยเหมือนท่านก็ได้ เพราะเฟิงหวงอย่างหน้าตาเหมือนท่าน แต่นิสัยเหมือนข้าเลย แม้บรรยากาศในครอบครัวจะราบรื่น แต่ไม่มีใครสามารถลบร่องรอยแห่งความกังวลในดวงตาของฉูเฟิงเจ้าได้ สำหรับเขาไม่สำคัญเลยว่าเด็กจะคลอดออกมาเหมือนใคร หรือมีนิสัยอย่างไร ขอแค่ทั้งแม่และลูกปลอดภัย เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เฟิงเจ้า ความคิดของเขาถูกขัดด้วยเสียงเรียกของภรรยา เขาจึงมองใบหน้าที่ค่อนข้างซีดของนาง ซึ่งก้มลงมองบางอย่างเบื้องล่าง เมื่อมองลงไปตามสายตานั้น สิ่งที่เห็นคือแอ่งน้ำบนพื้น และชายชุดที่เปียกโชก จากประสบการณ์ที่ผ่านมา บอกเขาว่านี่คืออาการก่อนคลอดของสตรี ฉูเฟิงเจ้าตื่นตระหนก ใครอยู่ข้างนอก เรียกหมอมา นายหญิงจะคลอด หลังจากตะโกนแล้ว เขาก็เข้าไปประคองภรรยาที่อยู่ในอาการตกใจขึ้น เจ็บหรือไม่ ไปรอที่เตียงก่อน หมอกำลังจะมา ไม่เจ็บเลย นางปฏิเสธ แค่ตกใจเพราะรู้สึกว่าน้ำคร่ำแตกเท่านั้น ทว่าไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บเลยแม้แต่น้อย พอถูกประคองให้ลุกจากเก้าอี้ นางก็ย่อตัวลงอย่างกระทันหัน นางใช้มือสองข้างจับแขนเขาไว้แน่น ในขณะที่มืออีกข้างเอื้อมไปจับบางอย่างใต้ท้องน้อยเอาไว้ ดวงตาที่เงยศพสามีตื่นตระหนก เฟิงเจ้า ไม่ทันแล้ว อะไรไม่ทัน ออกมาแล้ว หัวเขาออกมาแล้ว ตอนที่หมอเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับสาวใช้ ภาพที่เห็นค่อนข้างแปลก นั่นคือกวนหยูถิงยืนอยู่ โดยใช้มือจับไหล่ของสามีเอาไว้ ในขณะที่ฉูเฟิงเจ้าคุกเข่าอยู่กับพื้น ในมือของเขาอุ้มทารกตัวแดง ที่สายรกยังไม่หลุดออก ใบหน้ายังตื่นตระหนก บุตรสาวคนที่สองของฉูเฟิงเจ้าคลอดอย่างง่ายดายนางคลอดโดยที่มารดาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดเลยด้วยซ้ำ กวนหยูถิงเองก็ประหลาดใจ แต่เด็กทารกที่นอนอยู่ในอ้อมแขนของสามีก็บอกชัดว่านี่คือบุตรสาวที่เพิ่งคลอดออกมา ฉูเฟิงเจ้าจึงตั้งชื่อให้บุตรสาวที่คลอดอย่างง่ายดายผู้นี้ว่าฉูหนิงอ้าย หลังจากที่ฉีหยางจงขึ้นครองราชย์ได้3 เดือน ปัญหาเรื่องวังหลังที่ว่างเปล่าของเขาก็กลายเป็นประเด็นที่ขุนนางหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอยู่เสมอ แม้แต่พระมารดาก็เริ่มถามอย่างจริงจังเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน ก่อนหน้านั้นเพราะการใหญ่ที่คิดเอาไว้ เขาจึงไม่สะดวกจะรับสตรีใดมาเป็นพระชายา ด้วยไม่อยากจะมีห่วง อีกทั้งถ้าแต่งงานกับสตรีที่มีภูมิหลังดีเกินไป ตัวเขาเองนั่นแหละที่จะลำบากในภายหลัง ตอนนี้ทุกอย่างคลี่คลายลงแล้ว วังหลังต้องมีผู้ปกครอง เรื่องพระสนมยังไม่จำเป็นเท่าตำแหน่งห่วงโฮ่คนต่อไป ขุนนางหลายคนที่มีบุตรสาวเริ่มมีการเสนอชื่อที่เหมาะสมขึ้นมา ฉีหยางจงเข้าประชุมทุกเช้าก็พบแต่เรื่องแบบนี้ คนเดียวที่เขาสามารถปรับทุกข์ได้กลายเป็นน้องชายต่างมารดา ในห้องทรงพระอักษรมีเพียงบุรุษสองคนนั่งร่ำสุราด้วยกัน ชางโจวหวางที่ได้รับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหาร แม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นฉี จ้องมองพี่ชายที่กลายเป็นหวงตี้ด้วยความรู้สึกทั้งสมเพชและขบขัน พระองค์ไม่หลับตาแล้วจิ้มขึ้นมาสักคนเล่า ทำเป็นเล่นแบบนั้นได้ที่ใดกัน พี่ชายถอนหายใจ พลางกลิ้งสุราในจอก แล้วมองดูเงาสะท้อนของแสงตามขอบน้ำสุรา ข้าเพิ่งขึ้นครองราชย์ด้วยวิธีการไม่ปกติ อำนาจยังไม่มั่นคง สตรีที่ขึ้นมาเป็นห่วงโฮ่ตอนนี้จะมีอำนาจต่อรองสูง พวกที่พยายามเสนอบุตรสาวตัวเองขึ้นมา แค่เห็นหน้าก็รู้ไปถึงลำไส้ หาดีไม่ได้สักคน พระองค์ก็รู้ว่าตัวพระองค์เองเวลานี้ต้องการฐานอำนาจ หากไม่เลือกบุตรสาวของขุนนางชั้นสูง จะไปคว้าใครอื่นที่ไหนได้ ที่พอจะเข้าท่าเข้าที่ก็มีเจ้าของแล้ว คำนี้คงหมายถึงกวนหยูถิง ภูมิหลังดีเยี่ยม มีบิดาเป็นขุนนางขั้นหนึ่ง ซื่อสัตย์ไว้ใจได้ นิสัยส่วนตัวของฝ่ายหญิงเองก็ค่อนข้างดี เพียงแต่บัดนี้ใครในเมืองหลวงไม่รู้บ้าง ว่านางชอบพออยู่กับคหบดีหนุ่มอย่างฉูเฟิงเจา ข้าไม่แย่งคนรักของสหาย อีกอย่างนิสัยของนางดีก็จริง แต่เด็กเกินไป รักอิสระ ปกครองวังหลังไม่ได้หรอก แล้วสตรีที่พระองค์ต้องการเป็นแบบไหนกัน ต้องประเสริฐเลิศเลอเพียงใด ฉีหยางจงมองออกไปไกล คิดถึงคนที่อยู่ในจินตนาการ เท่าที่พอจะนึกได้ ไม่ต้องงามมาก แต่ฉลาด ใจเย็น รู้จักรุกและถอย ไม่บ้าอำนาจ เอาง่ายๆว่าคล้ายเสด็จแม่เท่าไหร่ยิ่งดี โอ้ งานยากนะนั่น ชางเจาหวางหัวเราะ แม้มารดาเขาจะถือว่าเคยเป็นคู่แข่งของหวงไทโฮ่ว แต่เขาก็ต้องยอมรับว่าความสามารถของหวงไทโฮ่วในการปกครองวังหลังไม่ธรรมดา ยิ่งรู้ว่านางคือคนที่วางแผนสนับสนุนหวงตี้ในการขึ้นครองราชย์ ก็ยิ่งพบว่าไม่สามารถประมาทความฉลาดของนางได้เลย จะหาสตรีสักคนให้เหมือนหวงไทโฮ่วได้อย่างไร แต่แล้วหวางหนุ่มก็เหมือนจะนึกบางอย่างขึ้นมา บางทีพระองค์อาจต้องพึ่งโชคชะตา โชคชะตาอะไร ก่อนหน้านี้ข้าสนใจเรื่องภรรยาของรองแม่ทัพกู อ้อ ตอนนี้เป็นแม่ทัพกูแล้ว พระองค์จำเรื่องผ้าปักโชคดีของนางได้หรือไม่ คนแรกๆที่ทำให้เกิดเรื่องเล่านี้ ก็คือจวนขุนนาง มารดาได้ปักผ้ามามอบให้บุตรสาวที่อายุมากแล้ว แต่ยังไม่ได้แต่งงาน สตรีผู้นั้นพกออกไปข้างนอก บังเอิญทำหล่นไว้ บุรุษผู้หนึ่งเก็บได้ เขาตามหานางจนเจอ แล้วกลายเป็นรักแรกพบ ไม่นานก็แต่งงานกัน คนฟังขมวดคิ้ว อยากให้ข้าพกผ้าปักออกไปข้างนอก แล้วแกล้งทำหล่น เพื่อจะมีสตรีสักคนเก็บได้อย่างนั้นหรือ ไม่ลองไม่รู้นะพะยะค่ะ พระองค์ก็ตระหนักถึงอิทธิฤทธิ์ผ้าปักของนางมาด้วยพระองค์เองแล้ว ภาพสายฟ้าผ่าลงกลางลานประหารวันนั้น ยังฝังแน่นอยู่ในใจ มังกรที่ต่อสู้กับสายฟ้าลงทัณฑ์จากสวรรค์ ท้ายที่สุดก็ถูกแผดเผามอดไหม้ด้วยสายฟ้านั้น กู่จิ้นอันเพิ่งกลับมาจากการประชุมภายในวังหลวง วันนี้ช้ากว่าที่ควรจะเป็นเล็กน้อย เพราะถูกเรียกตัวเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ ด้วยเรื่องค่อนข้างแปลก แต่เมื่อมีรับสั่งลงมาแล้ว เขาก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากต้องมาขอให้ภรรยา ที่บัดนี้ตั้งครรภ์ใกล้8 เดือนเต็มที่เขารับผ้าชุบน้ำจากสาวใช้มาเช็ดหน้า แล้วทำความสะอาดร่างกาย ก่อนจะเดินเข้าไปย่อตัวลงหอมแก้มของภรรยา นางเงยหน้าจากงานที่กำลังทำ แล้วยิ้มให้สามี เขาถอดชุดคลุมตัวนอกออกนั่งลงข้างกายนาง มองดูผ้าปักในมือภรรยา ก็นึกไปถึงเรื่องที่เพิ่งเข้าเฝ้ามา วันนี้กลับช้าเพราะว่าห่วงตี้เรียกเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ มีเรื่องอะไรหรือไม่เจ้าคะ เรื่องการหาห่วงโฮ่คนใหม่นะทรงตัดสินพระทัยไม่ได้ พวกเขาสามีภรรยา มีอะไรก็พูดคุยกันเสมอ ทุกครั้งที่กลับมาก็มักเล่าให้นางฟังตลอด บางครั้งก็เลือกว่าอะไรควรเก็บไว้ รอจนกว่าจะคลอดค่อยบอกก็มีบ้าง แต่เรื่องนี้พูดได้ไม่ต้องเก็บ ทรงตั้งเกณฑ์เอาไว้สูงว่าอยากได้สตรีอย่างหวงไท่โฮ่วหลังจากที่ได้รับความช่วยเหลือในตอนนั้นนางก็คุ้นเคยกับหวงไท่โฮ่วไม่น้อยจะหาสตรีที่เหมือนหวงไท่โฮ่วออกจะยาก แคว้นฉีจะได้มีหวงโฮ่วหรือไม่เจ้าคะ ปวดหัวกันไปหมดนั่นแหละกู่จิ้นอันถอนหายใจก่อนจะลูบท้องนูนใหญ่ของภรรยา ตอนแรกพวกขุนนางว่าให้คัดเลือกสนมเข้าไปก่อนจากนั้นถ้าต้องพระทัยคนใดค่อยเลื่อนตำแหน่งขึ้นก็ได้แต่หวงตี้ยังปักใจอยากจะเลือกหวงโฮ่วก่อนด้วยพระองค์เองแล้วก็มีคนสติไม่ค่อยดีไปเสนอความคิดเข้า เฝ้าหวงตี้ได้คงไม่ใช่แค่คนสติไม่ดีกระมังเจ้าคะ ภรรยายิ้มอย่างรู้ทัน เป็นคนสติไม่ดีที่ยศสูงสักหน่อยเป็นเจ้านายสายตรงของข้าเสียด้วย แม้ตำแหน่งแม่ทัพรักษาเมืองจะยิ่งใหญ่แต่ถึงอย่างไรก็อยู่ภายใต้อำนาจของผู้บัญชาการกองทัพใหญ่อยู่ดีก่อนหน้านี้เคยมีคนถามว่าทำไมหวงตี้จึงมอบอำนาจมากมายให้ชางโจวหวังเช่นนี้อำนาจควบคุมทหารของเขาทำให้ง่ายต่อการคิดกบฏ ฉีหยางจงกลับเอ่ยอย่างสบายพระทัย เสนอตำแหน่งหวงตี้ให้เขาด้วยซ้ำแต่เขาไม่อยากได้เลยต้องให้อะไรที่สมน้ำสมเนื้อหน่อยชางโจวหวังก็ตอบทีเล่นทีจริงกลับไป ข้าชอบเป็นทหารไม่ได้ชอบเป็นที่ระบายอารมณ์พวกขุนนางนั่นน่ะเข้าเฝ้าทีก็พ่นแต่ปัญหาใส่เคยหาเรื่องให้สบายใจที่ไหนกันออกรบก็ไม่ได้เดี๋ยวอันตรายจะนอนกับเมียยังต้องมีเงื่อนไขวุ่นวายท่ามกลางคำบ่นยืดยาวผู้นั่งบนบัลลังก์พยักหน้ารับอย่างอ่อนใจ ว่าอย่างไรเจ้าคะชางเจาหวังไปทูลอะไรคำถามซ้ำของภรรยาดึงเขากลับมาอีกครั้งกู่จิ้นอันค่อยระลึกได้แล้วเอ่ยตอบ เขาเอาเรื่องเล่าที่ว่าผ้าปักของเจ้าทำให้บุตรสาวขุนนางคนหนึ่งที่อายุมากแล้วแต่งงานได้เลยแนะให้เจ้าปักผ้าสักผืนถวายเพื่อจะทำให้พระองค์ได้พบกับคนที่ต้องการ คนฟังยิ้มอย่างอ่อนอกอ่อนใจ ผ้าปักของข้ามันชักจะไปไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเจ้าคะ สามีพยักหน้ารับสนับสนุนเต็มที่ แต่ก่อนอะไรก็ได้ขอแค่ได้พบโชคดีเดี๋ยวนี้เริ่มระบุคุณสมบัติกันแล้วว่าอยากจะได้โชคแบบไหนสำหรับทำอะไรอีกหน่อยจะมีอะไรเข้ามาอีกบ้างผ้าปักที่ทำให้นอนหลับผ้าปักที่ทำให้สอบขุนนางได้หรือจะผ้าปักที่ทำให้คลอดง่ายเลือกบุตรชายหรือบุตรสาวตามใจชอบ คนที่พูดไปเรื่อยไม่รู้ว่าในภายภาคหน้าจะมีคนที่คิดแบบนั้นจริงๆเหมือนกัน ไม่นานหวงตี้ก็ได้รับผ้าปักลายหงส์ผืนหนึ่งมาจากฮูหยินสกุลกู แม่ทัพรักษาเมืองที่นำมาถวายกล่าวกับนายเหนือหัว หวงตี้หาหงส์คู่บัลลังก์มังกรของพระองค์มิใช่หรือ ภรรยากระหม่อมจึงปักหงส์ตัวหนึ่งมาให้ โดยอธิษฐานว่าผ้าผืนนี้จะทำให้พระองค์ได้พบหงส์ที่คู่ควร ผ้าปักผืนนี้ไม่ใช่ว่าไม่สวยงาม มันสวยมากจนเขาอดแปลกใจไม่ได้ เพียงแต่ความงามเกินไปนี้เอง ที่ทำให้ลำบากใจว่าจะพกติดตัวไปไหนมาไหนได้อย่างไร ฝ่ายนั้นจึงเสนอให้สอดในสาบเสื้อเอาไว้ก่อน ไม่ต้องเอาออกมาแสดงให้ใครเห็นก็ได้ แต่ถ้าไม่เอาออกมาให้คนอื่นเห็น เขาจะสามารถหาห่วงโซ่จากผ้าผืนนี้ได้หรือ ดังนั้นในใจจึงไม่ได้ให้ความสำคัญแก่ผ้าผืนนี้มากนัก หวงตี้ไม่ได้ใส่พระทัยแค่การหาหงส์คู่บัลลังก์แต่ยังใส่พระทัยราษฎรของพระองค์เช่นเดียวกัน หลังจากเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองคนใหม่ เมืองหลวงก็มีบรรยากาศที่เปลี่ยนไป มีพ่อค้าเดินทางเข้ามามากขึ้น เพราะฝีมือของแม่ทัพรักษาเมืองที่ทำผลงานได้ดีอย่างยิ่งในการปราบโจรรอบๆเส้นทางมาเมืองหลวง วันนี้ทรงฉลองพระองค์ด้วยชุดธรรมดา ออกเดินสำรวจด้านนอก พร้อมด้วยองครักษ์ส่วนพระองค์ผู้หนึ่ง ที่เหลือให้หลบซ่อนติดตามอย่างลับๆ เป็นการออกสำรวจชีวิตของชาวบ้าน เนื่องจากตอนที่ทรงเป็นหลีเจียงหวาง ก็ไม่ได้ปรากฏพระองค์มากนัก วันที่มีการประหารขุนนางก็ทรงอยู่ในศาลาตลอด มีผู้คนน้อยมากที่เคยพบพระองค์ ถึงเคยก็คงไม่คิดว่าหวงตี้พระองค์ใหม่จะออกมาเดินเล่นในตลาดเช่นนี้ ผู้คนดำเนินชีวิตกันตามปกติ มีพ่อค้าตั้งแผงตามข้างทางมากมาย คนที่ออกมาจับจ่ายก็มีมากขึ้นเช่นเดียวกัน แสดงว่าเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ในช่วงฤดูหนาว ค่อยๆฟื้นตัวกลับมาแล้ว และตอนนี้ภายในวังหลวงเอง ก็มอบหมายให้ขุนนางวางแผนรับมือกับฤดูหนาวครั้งถัดไปก่อนที่จะมาถึง ดีกว่าปล่อยให้เกิดเรื่องแล้วค่อยตามแก้อย่างเมื่อก่อน ในช่วงเวลาไม่กี่เดือน มีราษฎรมากมายล้มตาย เพราะอากาศที่โหดร้ายและความยากจน เมื่อเดินมาจนเกือบสุดทาง ก็พบอาคารหลังหนึ่งตั้งอยู่ มีผู้คนเข้าออกมากมาย ความแปลกประหลาดก็คือ คนที่เข้าไปมีสีหน้าแจ่มใส แต่คนที่เดินออกมาหมดสิ้นอาลัยกันแทบทั้งนั้น น้อยครั้งจะเห็นใครยิ้มยามกลับออกมา หวงตี้ไม่เคยมาเยือนสถานที่เช่นนี้ จึงหันไปถามผู้ติดตาม นั่นคืออะไร โรงพนันขอรับนายท่าน สรรพนามเปลี่ยนแปลงไปเพื่อมิให้เป็นที่ผิดสังเกต ผู้คนจะเข้าไปเล่นพนัน ซึ่งมีทั้งเล่นถั่วโป้ บางส่วนก็แยกออกไปมีลานพนันสุนัขหรือการพนันไก่ พนันสุนัขกับไก่คืออะไร พนันถั่วโปยังพอจะเคยได้ยิน แต่พนันสุนัขกับไก่ไม่เคยได้ยินมาก่อน จึงเกิดความสนใจ ผู้ติดตามอธิบาย พนันโดยการนำสุนัขและไก่ของแต่ละฝ่ายตีกันขอรับ จะมีลานตีล้อมด้วยกรง ปล่อยสุนัขตั้งแต่2ตัวลงไป แล้วให้พวกมันกัดกัน จนกว่าจะมีผู้ชนะ ผู้พนันก็เลือกลงพนัน ว่ายกนี้สุนัขตัวไหนจะยืนอยู่ได้นานที่สุด พนันไก่ก็มีลักษณะเดียวกันขอรับ ฮ่า หาเรื่องทำบาปกันแท้ๆ เราไปทางอื่นกันดีกว่าขอรับ ผู้ติดตามเสนอ แต่เจ้านายกลับโบกมือ เข้าไปดูดีกว่า ข้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร หวงตี้สนพระทัยอย่างยิ่ง ตลอดชีวิต พระองค์ไม่เคยเสด็จมาสถานที่เช่นนี้มาก่อน วันนี้ถือโอกาสดี สำรวจความเป็นอยู่ของราษฎรไปพร้อมๆกัน โรงพนันเป็นอาคารขนาดใหญ่สูง2ชั้น ภายในถูกตกแต่งอย่างหรูหรา ด้านหน้าสุดคือร้านสุรา ที่ให้ผู้มาใช้บริการได้นั่งพักดื่มสุรา ชา และของว่าง ผู้ติดตามกล่าวว่า บางครั้งมีคนติดพนันมาก จนไม่กลับบ้านหลายวันหลายคืน พวกเขาต้องมีการรับรองที่หลากหลายสำหรับลูกค้าประเภทนั้น กล่าวคือสามารถกินและนอนที่นี่ได้ตามสบาย เมื่อเดินผ่านลานเข้าไปด้านใน ก็เห็นห้องที่แยกออกเป็นโต๊ะมากมาย แต่ละโต๊ะเต็มไปด้วยผู้คน เขาไม่ได้สนใจการพนันสุนัขหรือไก่ที่รุนแรง แต่สนใจการพนันเรียบง่ายแบบนี้มากกว่า
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ